ชื่อร้านอะไรเอ่ยครับ
ตาไกลฮะ
อ๋อ อยู่ตรงแยกปูนะ เนี่ย หอยแมงภู่โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
4 โล 100ครับ
4 โล 100ฮะ
เนี่ยอ้วนแบบนี้เลยพี่
คุณลุงขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับ นะอ้วนบักเลย
โอ้เนี่ย
ฮัลโหลค่ะพี่
4 โล 100ครับ นี่หอยอะไรนะคุณลุง อ๋อคุณลุงแนะนำหน่อย
หอยเชลล์เนี่ย
อ๋อนี่หอยเชลล์ขายไงเอ่ยคุณลุง
เอาอีกครับ
โลเท่าไหร่คุณเล็กหอยเชลล์
หอยเชลล์เท่ากับโลละ150
150
อ๋อ
โลนึงค่ะพี่
ขออนุญาตนะ
นี่หอยกระปุก
อ๋อหอยกระปุก4 โล 100เหมือนกัน
นี่หอยแครง
อ๋อ
หอยแครงตัวใหญ่
หอยแครงตัวใหญ่สดๆนะคุณลุงเนาะ
ครับร้านเนี่ยร้านสาไก่
โอ้ร้านซาไก่ฮะร้านซาไก่ ลูกค้าถ้าลูกค้าดูคลิปแล้วโทรมาสั่งได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
เบอร์โทรอะไรครับ
0944536339 ค่ะ
นั่นแหละนะได้ยินเบอร์แล้วนะครับยังไงก็มาดูได้ฮะถ้าสนใจ อยู่แยกเที่ยนทะเลเนาะ
ค่ะเทียนทะเล
อยู่แยกเที่ยนทะเลนะ
สามแยกปูใหญ่นะคะพี่
สามแยกปูใหญ่โอ้
ดาวซื้อตั้งนานแล้วเหรอ
หอยสดๆนี่หอยแครงเนี่ย
ข้าวรถจีนกินเนี่ย
หอยแครงตัวใหญ่ๆ4 โล 100
มั่วเลย
4 โล 160นี่4 โล 100เหมือนกันนะแถวนี้ก็จะมีอยู่หลายร้านครับ ก็สนใจก็แวะมาซื้อหาไปได้นะ ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับไงเดี๋ยวถ้าเกิดใครดูคลิปก็มาซื้อได้ ตามเบอร์โทรที่แจ้งเมื่อกี้นะ ครับสวัสดีครับยังไงก็
เขาก็เห็นคน
คลิปเป็นคลิปสั้นๆนะขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามให้ลุงด้วยนะครับลุงรณพาเที่ยวครับ สวัสดีครับ